สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับ วันนี้เรามาดูเจ้า SANY เจ้ายักษ์ SANY วันนี้มาลุยป่า ลุยป่ากระถิน นะพี่น้อง SANY มาลุยป่ากระถินนะวันนี้ ดูผลงานเขาโห แรงกันนะตัวนี้ไม่ธรรมดา <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกัน ก็ลุยป่าตีป่าตีเขากันนะพี่น้อง ผลงานของเจ้า SANY ตีป่ากระถินนะครับ ขอบรั้วบ้าน หัวหน้า สาวออกมาสาวออกมากองเอาไว้ ต้นไม้มีแต่ต้นสวยๆเลย สามารถตัดไปเผาถ่านได้เนี่ย ไม่ธรรมดาเจ้า SANY ตัวนี้แรงดีมหาศาลเงิน ปืดปืดปืดเลย โอ้ ดูป่านะครับป่า กระถิน เจ้า SANY กำลังลุยป่าอยู่พี่น้อง กงเก้งกงเก้งอยู่นั่น ตีเลาะเลาะเลาะมานี่ เลาะบ้านมานี่ ไม้มันขึ้นรอบบ้านนะต้องตีออก มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม มันอยู่สูง
หันมาเขย่าหน่อย ดูป่านะครับป่า กระถิน เจ้า SANY กำลังลุยป่าอยู่พี่น้อง กงเก้งกงเก้งอยู่นั่น ตีเลาะเลาะเลาะมานี่ เลาะบ้านมานี่ ไม้มันขึ้นรอบบ้านนะต้องตีออก มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม มันอยู่สูง
หันมาเขย่าหน่อย หันมาแล้วพี่น้องหันมาแล้วทีนี้ก็จะได้กินมะพร้าวน้ำหอมกันละ เนี่ยเห็นไหมพี่น้องเขย่าเลย ตุ๊บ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  โอ้ไม่ได้เขย่าแล้วลองทั้งก้นเลย ฮะเอาลองทั้งต้นเลยเหรอ โอ้โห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  ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ กระจายโอ้ เอามีดมามีดมา โอ้โหแต่กินทั้งยอดเลยทีนี้ โอ้ไม่มีตัวบางวิ่งออกมาเลยเนาะ อะไรบินมามั่งวะ เรียบร้อยเลยพี่น้องต้นมะพร้าวน้ำหอม ไปหามีดมาหนู
มีดรอแล้ว
ยังไม่สะใจอีกต้องหักคอมันอีก โค่นลงแล้วยังไม่พอต้องหักคอมันอีก โยนเข้าป่าไปเลย โหลูกอ่อนๆมาหักกระยอดไปเลยเด้อ นั่นไหนไหน หักกระยอดมันเลย หักกระยอดมาแกงเลย โหทีมงานโชคอรุณครับจากสารคามไม่ธรรมดาเนี่ย โหฝีมือไม่ใช่ย่อยเลย โอ้โหทีมงานนี้ เนี่ยขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย
ต้องมีปากกาไหม
สวัสดีครับผมเสียสวัสดีครับโอ้โหทีมงานอะไรเนี่ยแนะนำตัวหน่อยนะแม่ฝีมือนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยโค่นต้นมะพร้าวทีเดียวลงเลยอ่ะ
ครับผม
ทีมงานอะไรนะ ทีมงาน
โชครุ่งอรุณครับ
โชครุ่งอรุณครับเดินทางมาจากไหนเนี่ย
มาจากสารคาม
จากสารคามครับโอ้โหดูไว้นะพี่น้องนะมีงานมีการเรียกใช้เรียกหาได้เลยเหลือจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
ครับผม
ใต้ลิงก์ ของช่องแทรคเตอร์น้อยสายลุยนะเข้าไปกดติดตามให้หน่อย
ครับ ครับ
ทีมงานโชครุ่งอรุณครับผม โชครุ่งอรุณซานนี่ครับผม โอ้ไม่ธรรมดา รถประมาณ5 ปีแล้วยังสภาพยังแจ๋วเลยเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้น้ำมะพร้าวหอมๆพี่น้องหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้โหถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้โหโคตรหวานเลย โอ้โหมึงเอ้ยคืนนี้แข็งนะคืนนะมึง น้ำมะพร้าวนี่ไม่ธรรมดานะมึงกินแล้วแข็งวัดคืนเลยมึง <laughs> ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสับเรียบร้อยกับเจ้า SANY วันนี้ กับงานเคลียร์ลิงป่า งานเคลียร์ลิงป่าวันนี้เสร็จสับสมบูรณ์แล้ว ก็โอเคครับพี่น้องขอบคุณที่กดติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับกับทีมงานแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับพี่น้องครับ เห็นไหม อีซูโรมิโอของเราก็มา สวัสดีครับผม